มาสรุปกันสั้นๆนะครับ เรื่อง CN Ratio หรือว่าทำไมนะ เราใส่วัสดุอินทรีย์ไปตั้งเยอะแยะ แต่พืชกลับยังขาดไนโตรเจนซะงั้น เขาอธิบายเรื่องที่คนทำเกษตรอาจจะเผลอมองข้ามไปเลย ก็คือเรื่องอัตราส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจน หรือ CN Ratio ในพวกวัสดุอินทรีย์ที่เราใช้ใช้กันนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย หู ต่อให้บำรุงดินดีแค่ไหน พืชก็อาจจะขาดไนโตรเจนได้นะ เอาล่ะ ประเด็นสำคัญข้อแรกเลย CN Ratio นี่มันคืออะไรกัน ง่ายๆเลย มันคือสัดส่วนของคาร์บอน C กับไนโตรเจน N ที่อยู่ในอินทรียวัตถุ อย่างเช่น ฟางข้าวเนี่ย CN จะสูงปรี๊ดเลย ประมาณ หกสิบ ต่อ หนึ่ง คือมีคาร์บอนเยอะมาก แต่ไนโตรเจนน้อยนิดเดียว แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกวัว เออ อันนี้ CN จะต่ำกว่า ราวๆ ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง ก็คือมีไนโตรเจนเยอะกว่านั่นเอง ถ้าค่า CN สูงสูง เกิน สามสิบถึงสี่สิบ จุลินทรีย์มันต้องไปหาไนโตรเจนจากในดินมาเพิ่ม เพื่อใช้ย่อยสลาย แต่ถ้าค่าต่ำๆ ต่ำกว่า ยี่สิบ ก็สบายหน่อย มีไนโตรเจนพอให้จุลินทรีย์ใช้ แถมยังเหลือให้พืชด้วย ข้อ สอง นะครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไม CN ratio สูงๆ มันถึงทำให้พืชเราขาดไนโตรเจน ก็เพราะว่าจุลินทรีย์ในดินนะครับ มันต้องใช้ทั้งคาร์บอนเป็นพลังงาน แล้วก็ไนโตรเจนไว้สร้างเซลล์ของมัน เพื่อจะย่อยสลายอินทรียวัตถุ ทีนี้พอเราใส่พวก CN สูงๆ อย่างฟางข้าวลงไปปุ๊บ จุลินทรีย์มันก็ขาดไนโตรเจนสิครับ มันก็เลยต้องไปแย่งเอาไนโตรเจนที่ละลายอยู่ในดิน ซึ่งเป็นส่วนที่พืชเราต้องใช้นั่นแหละ เอามาใช้ก่อนเลย เขาเรียกอาการนี้ว่า nitrogen immobilization หรือแบบว่าไนโตรเจนโดนจุลินทรีย์ตรึงไว้ชั่วคราว ผลก็คือ พืชโดนแย่งไนโตรเจนไปไงครับ ใบก็จะเหลืองโตช้าไปเลย ข้อสุดท้าย แล้วเราจะจัดการเรื่อง CN ratio นี้ยังไงดี อืม ง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง. ผสมวัสดุ CN สูงๆ อย่างฟาง กับพวก CN ต่ำๆ อย่างปุ๋ยคอก มูลไก่ ก่อนเอาไปใช้ หรือ สอง. ใช้ปุ๋ยหมักที่มันย่อยสลายดีแล้ว อันนั้น CN กำลังดีเลย ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ต่อ หนึ่ง หรือถ้าจำเป็นต้องใช้วัสดุ CN สูงจริง ๆ ก็อาจจะต้องเติมปุ๋ยไนโตรเจนช่วยนิดหน่อยในช่วงแรก ๆ ให้จุลินทรีย์มีใช้ จะได้ไม่ไปแย่งของพืชไงครับ สรุปก็คือว่า การเข้าใจแล้วก็รู้จักจัดการ CN ratio ให้มันพอเหมาะพอดีเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้การใส่อินทรียวัตถุของเราเกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ กับพืชที่เราปลูกครับ